จิ้งจอกเฒ่า สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฟื้นยาก จิ้งจอกเฒ่า สู่โหมดนอนเล่น งอนหัว หายใจเข้าออกไป ในแต่ละวันแบบไม่นานก็ค่ำและสว่างแล้ว ตลาดหุ้นไทยฟื้นยาก ด้วยหุ้นหลายตัว รายตัว ออกอาการแล้ว ชวนสยองไปไม่กลับ หลับรอบนี้ไม่รู้ว่าจะตื่นเมื่อไหร่ เอ็ม เอ เอส ที อี อาร์ ยืนบนพื้นฐาน หุ้น เอ็ม เอ เอส ที อี อาร์ หวิดพัง ดีที่ดึงขึ้นจากฟลอร์ได้ ช่วงตลาดปิดเช้า ทั้งหมอเส และคุณดาว สอง บิ๊ก เอ็ม เอ เอส ที อี อาร์ ตอบข้อสงสัยได้หมด วันนี้ราคาหุ้น Master คงจะยืนบนพื้นฐานในโลกแห่งความเป็นจริงได้ อาร์ บี เอฟ สาหัส อาร์ บี เอฟ ตอนนี้ถือว่าสาหัสจาก เจ็ด บาทเหลือ ห้า บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ คืนไม่ดูแล ปล่อยไปตามกลไกตลาด จิ้งจอกเฒ่า ขอตัว กลับไปดูแล ไปเล่นกับลูกหลานดีกว่า โปรดติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ HOONINSIDE ดอท คอม